ตำบักพริกให้แน่
โอเค
เอากระเทียมใส่
ตำกล้วยครับตำกล้วย ผู้กำกับ
เดี๋ยวยายจะไปเบิ่งหมาก
กับนักแสดง <laughs> น่านตำ
สาวห้องไปสิไปหาหมากอัน
อ่ะตามนี่ตามนี่
ม่วง
กล้วย
สิหัน
หาวนั่นแหม
ตะไคร้
สวัสดีครับ
บักม่วงหาวมะนาวห่อ
โอเค ทำอะไรครับวันนี้
อ๋อให้ยายไปหา
ตำยังลุง
เออ
นี่ร่มอยู่บ่ป้าไปแม่
ลุงตำอะไร
ตำกล้วย
ฮะ
ตำกล้วยครับ
ตำกล้วย
ครับตำกล้วยครับ
ตำเลยครับ
ตำพริกกัน
มันยังบ่พอจะไปไทยไป
อยู่ไหนวันนี้ ยังบ่พอ
อยู่ Khon Khaen
อยู่ขอนแก่น ภูเวียง
แมน
ซิตี้
City of Dinosaur
นี่แม่เบี้ยเขาซอยจังสี่ละแม่เบี้ย <laughs> มันสิแหลกบ่นอมือนี่นอ
ตำแห้งๆหน่อย
มันกะสิกระเด็นเข้าตาตัว
มันบ่กระเด็นดอกมันเป็นพริกแห้ง มันสิกระเด็นจังได
อะไรพริกแห้งละ
ตำครับตำตำตำนัวนัว
เออ
ซอยซอยตำตำ แหลกไปบาทเนี่ย
แอบไป
ไปบ้างละ รู้กินพริกก่อนแล้วกินพริก
เอาอีก
แรงมากเลยครับกินพริก
เรียกคัก
ตามอีก
ลุงกินโชว์เนี่ยกินโชว์เนี่ยกินโชว์เนี่ย
กินโชว์จังไดมันเผ็ด
เอา
ตำให้แห้งนะแม่ลูก แล้วก็ใส่ตะไคร้เข้าไปครับ
เอามือนึงจับโคกน้ำเอาตีนมาจับโคกไว้
นี่
เออ
เอาเลยเอาเลยแบบนั้นแหละแซ่บ
แซ่บตีน
แซ่บจริง
เป็นวิธีเอ็กซ์ไซส์ที่ดีมากเลยนะครับ
ครับครับครับเอาใส่เข้าไปครับ
ปวดเท้า
โอเควันนี้เราจะได้กินไม้ตำกล้วยครับผม
ได้กินแน่
ตำแห้ง
ตำแห้งๆมันเกิดอะไรตัว
อันนี้ก็เริ่มซอยกล้วยแล้วนะคะ
ใส่บานาน่านะคะ
ซอย banana
บานาน่าเขียว
ซอย banana เขียว ซอย green banana
ตำกล้วยครับตำกล้วย
อันนี้น้องบริตำกล้วยนี่ตำกระเทียมนี่
ตำตะไคร้กระเทียม
ตำพริก โอเคแหลกไป
บัวบัวบัว
บ่เอาอีก
นั่น
ตำแห้งๆหน่อย
โอเคโอเคมาลงมา โอเคโอเค
ตามให้มันต้องตรง ให้มันต้องตรง
อันนี้บักเขีย
สมแล้วได้นี่
บักเขียหินมันบ่
สมละ
แมน เขาปาดจังไหน
ตอนใหญ่แค่คุณ แมน
จังสี่บ่
แมน
บ่ทันใจนางงาม สับไปโหลดซอยไปโหลด
แบบนี้บ่
นางงาม
แบบนี้บ่คะ
แบบนั้นเลยใช่เลยค่ะ
เมื่อยแหลกไป
เอาตำกล้วยปะเนี่ย
เกโอ้ย
ตำกล้วยค่ะ ตำเลยค่ะตำกล้วย เออ ตำเข้าไปค่ะ
มีอะไรก็ทำไปครับ
ครับผมใส่เข้าไปครับทำเข้าไปครับ
กล้วยก็ทำได้
ผู้ใดกินตำกล้วยไม่จามเขาเรียกว่าผีปอบ
ฮะ กล้วยดิบ
ตำให้แหลกเด้อ
บ่เปิดไฟเห็นคงอยู่เดียว
ต้องตำกล้วยกัน
เห็นครับเห็น
เห็นมันยังบ่มืด
เขาใส่หมากกันนี่บ่หามึงไปจำนั่น
มันยังบ่มืดที
มากอย่าง เอามาใส่ก็ได้แม่บ่ลวก
นั่น
มะนาวหู
ให้แต่น้อง
ใส่
เหรอ
ตำ
บ่บวก
เออมะม่วงหาวมะนาวห่อ
เออเอามาใส่รส
โห
ส้มตาบอดด้วยเนี่ย
คุณยาย
สมกับบ่ใส่
เอามา
เขาใส่บ่
หลาย
ดูสิ
กุ้งเขาใส่บ่
ยายมานี่เอามาดูสิ มะม่วงหาวมะนาวหูคุณว่า
เออ
ถามท่านผู้ชมนะคะใส่บ่
ไปใส่ห่วย
ยายชิม
บ่แม่นหมุนให้ตามห้วย
ให้มันแหลกเนาะ
ตามจังเสีย
ไก่มันแหลก
เดี๋ยวสีหัว
เฮ้ย
ตามจังเสีย เนี่ย ตามเนี่ย
ใส่ยายมันคืออะไร เจ้าไปเอามาจากไหน
กินเบิ่งไปยังเนี่ย
ยางมา
เนี่ย
เอาเถอะ
อุ้งมาเอากับยายหน่อยลูก
เอา
เผ็ดบ่
วัดเท่านั้น
มันเหมือนมะเขือเทศเลยลูก
เอา
เอามาดูซิ
ตักออกอีกค่ะแม่
เปรี้ยวบ่กิน
สองหน่วยพอแล้วล่ะ
เหรอ
โอ้ยมะม่วงหนาวมะฮาวหนู
มะม่วงหาว
นั่น
โอ้
มะนาว
ยาย
ยมึงกินได้บ่
อย่าฟ้ามันสิเจิมเข้าตาห้วย
อ๋อเหรอเหรอ
มันสิออกห้อนท้องตายได้ลูก
โอ้
เดี๋ยวเอาออกไปหน่อย
ยเบิ่งนะครับผม
เอาออกเอาออก
ครกนี้3 คนครับผม
ได้ปะ
โจะโจะ
เอาออก
โจโจ
ตำส้มตำอยู่พวกหวานโจโจ
เอากล้วยใส่มันเนี่ย
โจโจ
ตำกล้วยอยู่พวกหวาน
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นติด กล้วยติด
เอามะนาวใส่อีกคันบ่เอานั่นใส่
เออใส่
เอาใส่ก็ได้เอาใส่
ลาดอกแค่หลายมันอยากบ่มันบ่แม่นมาเขียเงินเนาะ
มันเปรี้ยวซ้ำไหนกินได้บ่ลองกินมันดู
อันใด
เนี่ย
ซิมเบิ่งมึงน่ะน่ะ
เว้ยบ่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 ลุงอย่า
ดื่มดู
กัดเบิ่งหำ
ให้น้องเป็นธุรกรรมลุงนั่นแหละกินเข้าไปหมดเลย
ก็ยังว่า คันสั้นสิว่ามันม่วงหาวมะนาวโหเรือ
เปรี้ยวแห้ง
งับไปงับไป
ตาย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 
โอ้ยบอกพี่เอ้ยไปกินได้บ่
โอ้ยโคกนี่ก็นัวท่านี่3คนลุมโคกครับผม
กินได้บ่พี่เอากล้วยมาใส่อีกว่า
บ่มันบ่เผ็ดได้แม่มันแดงซื่อๆคิดว่า
เอาลองเบิ่ง
เออลุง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 ซิมบักม่วงลุงยังกล้าชิมมาเลยลุงชิมเหมือนนี้ดู
เออ
เออลุง
เดี๋ยวปรุงกันจังสิเตรียม
กูกล้า กูกล้า
เออโอเคโอเค
ปรุงด้วยชูรส
ใส่ ใส่ใส่ว่ามันเกลือ
ใส่หลายแซ่บหลายพอแล้วพอแล้วลูก
พอแล้ว พอแล้วห้อยลูกอีผี
เอา ลุง
เอาปลาแดกใส่ลูก
ลุงก็สิได้ใส่น้ำยาปลูกผมคุ้มๆ
หั่นอันนี้มาเนี่ยหั่นอันนั้นมาใส่สักหน่อย
ไป
หั่นอีหยังอีก
เนี่ย
มะนาวโห
คือว่าสิหั่นบักเขือล่ะ
ยานมีดเหรอ
เอาน้ำปลาใส่ทีละลูก
เอาใส่เอาบ่หั่นมันก็สิ
ตำเป็นหน่วยเอาคุณเดี๋ยวมันก็แตกแตกอยู่มันแตกอยู่
จังได มันก็สิแตกใส่ตาสุดวะ
ลุงก็เอาตาออกไกลๆมันก็สิบ่แตกใส่ดอก
นั่น
พวกไว้พัดลมมาหา
เปิดผ้าอบ
โอ้
ปลาแดกตอนครับเปิดผ้าอบโอ้ย
แหลกไปแหลกแล้วเนี่ยแหลกไปเนี่ย
โอ้ย
ฉันเมื่อยแล้วแหลกไป แหลกไปฉันเมื่อยแล้ว
นี่ อันเนี้ย
ใส่
อันนี้ต้องให้ professional กิน
แม่ นี่เด้อค่ะ
ใส่คือว่ามีตัวมัน
อ้าว
เอ้ย
โอ้ยบ่มีตัว
ปลาร้าไม่มีตัว
ปลาร้าปลอม
นั่นเด้โตมาหน้า
ตัวมันก็เป็นปลาอีเติบ
อีเติบ
ปลาร้าปลอมบ่ยาย
ต่อเอือบเติบ
ปลาอีเซอร์เป็นจังได
อีพ่อกู นี่นะเจ้าค่ะ เออสำนี้น่ะ
อืม
เข้มแห้งเด้นี่
ใช่ละผา เข็มเสาอาใส่
เสร็จแล้วครับไว้คือโกหกนี่
ไว้คือโกหก
จับพวกแค่เนี้ย
จับโคกให้ลุงตำ เอามือจับลูกเอามือจับ
เป็นยังดอกมือน้องอุ่งมือน้องอุ่งสิเสร็จตา
อุ้ง ยับยับ เอาขาออกเอาขาออก เออ นะครับหน้าตาก็จะออกมา
ใส่บักม่วงหาวบักนาวโหไปตั้งหลายเลยนี่
เออเตะดังเตะดัง
ใส่อยู่เดียว
มันบ่คือ
กินเตะดังมากเลยอีพ่ออีแม่เออ
ซุปบักเขีย
บ่แมน
ซุปกล้วย
ได้แล้วค่ะหนึ่งเมนูนะคะวันนี้คืออะไรอุ้ง
ก็ ผมก็ขอจบคลิปนี้ลงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ออกมาแม่จะเอาไปล้าง
อันนี้
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอาใส่ปุ๊บ
ขอลาไปกับ
นี่เดี๋ยวนะให้
ตำกล้วย
เดี๋ยวจะโคกอีกเดียว
ลุงชิม ลุงชิม
ว่า
ชิม ชิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
ชิมบ่ แม่ชิมด้วย
บ่ยายกินบ่ได้แล้ว
นี่ เบิ่งนะลุงสิชิมแล้วว่าจังไดเค็ม
เลิศ น้ำลายแตกกันนะครับโอเค
รสชาติจังได
เลิศมาก
บายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้เป็นคลิปรวดเร็วครับบ๊ายบาย